โอเคครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวมันจะเริ่มถ่ายทอดแล้วประมาณอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้น้องๆมาเซตปุ่มกันละ เดี๋ยวดูกันก่อนนะ เออท่านวิวท่านปูนท่านปุ๊ก เดี๋ยวจะมีการซ้อมใหญ่รอบหนึ่งครับประมาณเก้าโมงครึ่งฮะอีกประมาณสักห้านาที แล้วก็สิบเอ็ดโมงถ่ายทอดสดนะครับผมแล้วก็ เที่ยงน่าจะแข่งเกมแรกนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตอนนั้นกันเลยนะฮะ สมมติว่าเมื่อวานเราแข่งไปแล้ว แล้วเราอันดับไม่ดี สิบสิบเอ็ดสิบสองแล้วสมมติว่าวันนี้เราได้ย้อนกลับมาแก้อีกรอบหนึ่ง จะเล่นกันยังไง เล่นกันให้เต็มที่นะที่ขออย่างเดียวเล่นเล่นให้เต็มที่เวลา ยิงเวลาบวกสื่อสาร ดังๆ
ตะโกนดังๆเตือนกัน
ให้มันชัดเจนประมาณนี้
ใครที่ตายแล้วพยายามตะโกนย้ำให้คนที่ยังไม่ตายเด้อ
เฮ้ย เฮ้ย เขายังไม่เขาไม่เข้าห้องไม่ใช่เหรอ มันมีห้องเข้าแล้วเหรอ
มีแล้ว
เช็คห้องนี้ปุ๊บมีคนเข้ายัง
ยัง นั่งนู่นแหละเขาเดินมาบอก
โอเค ตื่นเต้นไหม เมื่อกี้วอร์มได้ยิงสักหัวไหม
อืม
ยิงแต่หัวปุ๊ก
ใช่
<laughs>
สมควรเหมือนกันแต่วิ่งมาด้านหน้าก็เจอนั่นน่ะอีวอสนะ เรียบร้อยครับผมเก็บทางด้านของอีวอสโจนะไปได้หนึ่งนะตรงนี้
อีวอสเหมือนจะเหลืออีกหนึ่งหรือเปล่าฮะเป็นแล้วเหมือนเช็คไม่ดีด้วยฮะ
ใช่ครับ
อี เอ็กซ์ พีโดนเนียนอยู่
เอา
และเป็นไอวอลตรงนี้มาเปิดฉากมาอุ้ย อี พี มุมดีมากฮะโอกาสคว้าบูย่าในเกมแรกมีค่อนข้างสูงฮะ
ใช่แล้วนั่นเองนะนั่น เค แอล จี ผมว่าน่าจะปล่อยเปื่อยตายในหมอกเลยนะฮะ
ใช่ฮะโจนาโดนเก็บไปเกตบูยอมฮะ
ยอมครับผมตรงนี้กลายเป็นนี่ฮะอีวอสเด็กหลงเหลืออยู่คนเดียวเท่านั้นนะตรงนี้
ใช่ฮะ อี พี ค่อนข้างได้เปรียบมีโอกาสเก็บถึงสิบคิวก็ได้สำหรับช่วงต้นตรงนี้ฮะมี
ถ้าเก็บได้นะตรงนี้
ใช่ฮะใช้เป็นกอซ่าด้วยฮะรอดูฮะหนึ่งเจอสองเป็นยังไงฮะกับทางด้านของเด็กหลง
เราอาจจะได้เห็น หนึ่งลุมสองก็เป็นได้นะ
เล่นกับใครดีฮะพยายามซัดหนึ่งกับพูนก๊อตฮะ
อ่า อ่ายังไงฮะกลางไอวอลมาก็ไม่ได้ผลแล้วตอนนี้เขาลุมยิงกันอย่างสะพานหันแหลกเลยฮะมีแค่ต้นไม้ต้นเดียวบังไว้แค่นั้นเอง
ใช้ ใช้ ประสบการณ์ตัวเองสู้ฮะกับน้องที่อายุน้อยที่สุดฮะ
ใช่ครับผมแล้ว อืม
จี้มาแล้วซ้ายน่าจะมาเหมือนกันฮะ
มามาครับยังไงฮะโอ้เรียบร้อยโดนคาราเมลเก็บไปซะก่อนตรงนี้ โอ้โห
บูย่าแรกไปสำหรับในเกมนี้ฮะ EXP Sport ฮะ
ครับผม กับเกมแรกเนี่ย ผมบอกเลยว่าสุดมันจริงๆนะ
ใช่ฮะ
ในเกมแรกเขาครับผมไปถึงห้าเกม
โอ้โหเนี่ยเสียเสียเลือดเสียเนื้อไปเยอะสำหรับทุกๆทีมจริงๆนะเราเห็นได้เลยว่าเขาไม่เคยเหลือกันสองคน
อ่าใช่
แต่ละที่แต่ละที่พอเข้ามาในวงจริงแล้วการปะทะมันค่อนข้างที่จะเดือดมากๆอะ
ใช่แล้วนั่นเองครับผม
เราจะเห็นเลยฮะบางจุดที่จะมีไปดู เอ็ม วี พี กันดีกว่าสำหรับเกมแรกฮะจะเป็นใครฮะ
ไปดูเลยครับ
วาร์ปขึ้นมาโอ้โห
โอ้โหไม่แปลกใจ
นี่คือทำรูปหล่อปะเนี่ย
เออ
ครั้งที่แล้ว โอ้โห
หล่อไหมคือไม่ไม่แปลกใจเลยนะครับผมคือเนี่ยแหละอยู่ช่วงท้ายเกมอย่างนี้ฮะสี่ kill ครับผม หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม damage นะฮะ
อืมเยอะจริงๆอะ
เออห้า headshot นะ
วันนี้นี่เราเดากันว่าน้องปูน่าจะทำได้สักประมาณ
เออ
สองแสน damage
โอ้น่าจะโอ้ผมว่าเกินน่าจะประมาณ ห้าแสน damage ได้
นี่เกมละพันหกเองฮะ
<laughs>
แต่ว่าไม่เองนะเขาจัดไปเขามีส่วนร่วมในเรื่องของ
โอ้เยอะนะ
damage ของทีมค่อนข้างที่จะเยอะ และเก็บไปถึง
เกือบครึ่งอ่ะ
headshot เนี่ยเก็บไปหนึ่งห้านะฮะ
เออใช่
โอ้โหนี่สายตานี่ยังแบบตาใสกริ้งเลยฮะ
ใช่ครับผมคือถ้าได้ อี พี เก็บไปสิบใช่ไหมน้องก็เก็บไปแล้วสี่เกือบครึ่งเลยนะคือน้องคนเดียวเลยนะครับ
ใช่ฮะ ถูกต้องฮะ คือมีส่วนร่วมแทบจะทุกจังหวะ ทุก damage ทุก
อืม
kill ที่จัดให้กับเพื่อนร่วมทีมนั่นเอง
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับวันนี้ผมมีเว็บสุ่มเพชร Free Fire มานำเสนอโดยที่ผมเนี่ยจะลองไปสุ่มเพชรให้ทุกคนได้ดูกันก่อนนะครับสังเกตที่เพชรผมนะฮะตอนนี้มีสามร้อยเก้าเพชรเท่านั้นก่อนอื่นนะครับให้เราเข้าเว็บ respect shop dot net มาก่อนนะครับและกดไปที่เข้าสู่ระบบให้ล็อกอินด้วยเฟซหรือว่าจะสมัครสมาชิกใหม่ก็ได้นะครับหลังจากที่ทุกคนล็อกอินเสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนเข้ามาที่หัวข้อเติมเงินนะครับผมและเลือกช่องทางที่ทุกคนสะดวกนะครับผมจะเลือกเป็น True Wallet นะครับผมหลังจากกูเรียบร้อยแล้วนะครับให้ทุกคนเอาเลขอ้างอิงมาใส่ตรงนี้ครับหลังจากใส่เลขอ้างอิงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้กดยืนยันข้อมูลและข้อความจะขึ้นว่าทำรายการสำเร็จนะครับเมื่อเติมเงินเรียบร้อยแล้วนะครับให้ทุกคนมาคลิกที่สุ่มของรางวัลเลือกเกมที่ต้องการเล่นนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นตู้สล็อตที่สุ่ม Garena Free Fire นะครับนี่นะฮะหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ มาถึงก็กดนี้แล้วกันนะครั้งแรกของผมมาดูกันว่าจะโชคดีหรือโชคร้ายจะได้รางวัลหรือไม่ได้นะฮะมีเจ็ดสิบห้าเชลเจ็ดร้อยห้าสิบเอ้าโอ้โหพูดไม่ทันการทำเลยเจ็ดร้อยห้าสิบเชลมาแล้วนะครับไปครั้งที่สองลุยกันเลยนะฮะ มาดูกันครับจะได้รางวัลอะไรครับมันมีได้รับเครดิตคืนด้วยนะอ่าห้าถึงห้าสิบแล้วก็หนึ่งถึงห้าโอ้โหสามสิบเชลได้อยู่ไปกันต่อรัวๆนะครับผม โอ้โหอยากได้พันห้าร้อยเชลจังเลยอ่ะจะได้ไหมเนี่ย โอ้โหคุณไม่ได้รับรางวัลไม่เป็นไรนะครับถือว่าครั้งแรกเรายังได้ของดีไปอยู่นะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบเชลก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครั้งเดียวนะ ครั้งที่สามได้หรือไม่ได้ เจ็ดสิบห้าเชลโอ้โหถือว่ายังโอเคอยู่ครั้งสุดท้ายนะครับผม ครั้งนี้ฮะมาดูกันครับว่าจะได้อะไร โอ้สามสิบเชลนะครับโอ้โหหลังจากที่เราสุ่มเสร็จแล้วฮะเราก็กดมาที่ดูของรางวัลนะครับเลื่อนลงมาฮะจะเห็นอ่ามีพินไกหน้าเชลนะครับให้เราไปเติมที่เว็บเติมเกมนะครับผมอ่านี่ฮะเว็บนี้เลยใส่ ยู ไอ ดี ของท่านเข้าไปนะครับแล้วเข้าสู่ระบบนะครับแล้วเลือกมาที่ Garena Shell นะครับอ่า Garena นะฮะ Garena เซเว่นนะฮะแล้วก็เอาโค้ดมาใส่เลยฮะยืนยันนี่ครับเพชรก็จะเข้าสู่ตัวละครของท่านแล้วนะครับอ่า หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด เพชรนะฮะบวกโบนัสด้วยนิดนึงอ่าเติมไปให้ครบนะครับผมยังมีโค้ดเหลืออยู่นะฮะนี่ฮะอีกสามรางวัลที่ผมได้มามีสามสิบเชลเจ็ดสิบห้าเชลก็ใส่ไปให้หมดเลยนะครับผมตอนนี้เติมเรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวเราไปดูเพชรในตัวละครกันเลยครับผมตอนนี้ก็มีเพชรเข้ามานะครับจากสามร้อยเก้าเพชรตอนนี้เพิ่มมาเป็น สองพันสี่ร้อยยี่สิบ เพชรแล้วนะครับก็ถ้าใครชอบการสุ่มเพชรแบบนี้นะฮะก็อย่าลืมเข้าไปสุ่มเพชรกันเยอะๆนะที่เว็บ respect shop dot net นะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับ
ที่มาเล่น Free Fire เพราะว่าสนุกครับผมหาเพื่อนได้ง่ายครับ
ชอบเกมแนว Battle Royale ครับ เป้าหมายของผมคือเข้ามาแข่งเพื่อสนุกสนานกับพวกพี่ในทีมและหาประสบการณ์ครับ
ผมมาเล่น Free Fire ได้ประมาณสองปีครับ
ใช้เวลาในการฝึกซ้อมแต่ละวัน หกถึงเจ็ด ชั่วโมงครับอาทิตย์หนึ่งซ้อมทุกวันเลยครับ
ฝึกหนักมากกว่าจะมาถึงในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายครับ
มุมมองของผู้ใหญ่ที่บ้านแหละครับกับการเล่นเกมตอนนี้ที่บ้านก็ได้เห็นแล้วครับว่ามันเล่นเกมมันสร้างรายได้ได้ครับการที่จะเป็นนักแข่งความพร้อมนะครับต้องขยันมีวินัยพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับน้องๆที่อยากจะมาเป็นนักแข่งนะครับมันต้องเริ่มเลยครับคิดแล้วปุ๊บต้องเริ่มทำเลย ครั้งนี้เรามี line up ใหม่น้องปุณแล้วก็น้องคาราเมลสิ่งที่ดีเลยคือน้องสามารถเล่นแล้วดูแลตัวเองได้ทำให้ทีมได้เปรียบกระจายตำแหน่งเล่นได้ดีครับ
รู้สึกภูมิใจครับที่ได้เข้ามาถึงจุดๆนี้ครับ
ถึงผมจะอายุน้อยที่สุดในการแข่งโปรลีกครั้งนี้ผมก็ไม่ค่อยกดดันกับการเล่นเลยครับเพราะว่าผมมั่นใจเพราะว่าผมฝึกมาเยอะแล้ว
จุดเด่นของทีมผมก็คือมีวินัยในการซ้อมมากครับผม
ผมน่ารักครับไม่มีใครกล้ายิงผมครับ
อยู่แบบครอบครัวครับอยู่แล้วมีความสุข
ในสายตาผมก็ทีมฝั่งตรงข้ามเก่งทุกคนนะครับทีมผมก็เก่งด้วยผมก็ไม่กลัวอยู่แล้วครับ
ฝากถึงทีมคาราเมลนะครับเดี๋ยวได้รู้ใครคาราเมลตัวจริง
ฝากถึงทีมอื่นทุกทีมนะครับผมรักนะจุ๊บๆ
ฝากถึงเพื่อนๆอายุเท่าๆผมหรือเด็กเท่าๆผมนะครับก็ถ้าอยากมาเป็นนักแข่ง e-sport อย่างนี้ก็แบ่งเวลาเรียนกับเวลาเล่นเกมให้ถูกครับ
จะมาใส่สองตัวเลย
มันโคตรเย็นเลยว่ะ
เย็นดิอยู่โคตรหนาวเนี่ย
กดปุ่มไม่ค่อยจะติดอ่ะ
จะเอาเสื้ออีกตัวเหรอ
เอาเอาพี่เอา
แป๊บนึงอ่ะงั้นอ่ะ ดูดูดิ ของเยอะไหมเมื่อกี้เกมเมื่อกี้
เยอะไหมไม่ค่อยจะมีพื้นช้าไม่มีเลยถามเมล
ก็ไม่มี
ไม่มีอะไรแทบไม่มีอะไรเลยแล้วก็ไปเจอเขาบอก แอล สามแล้วก็ไปซับ ตี้มีตี้อะไรบ้างวะมีตี้คาราเมลแล้วก็ตี้เบคอน หมดเลยสองตี้ตรงนั้น
อืม
ไอ้คาราเมลเขาออกไอ้เนินขวามาเออ
ตอนนี้จะเราจะเจอตี้ต้นกล้าไวมาก ต้นกล้าทีเคเบคอนอยู่นี่ใช่ป่ะ
ถ้าเขาไม่ถ้าถ้าทีเคไม่ลงนี่ก็ลงนี่ถ้าเบคอนไม่ลงนี่ก็ลงนี่
สองตีนี้เขา ถ้าเขาบวกกันเขาก็เบี่ยงอยู่แล้วแต่ทีเคอ่ะ เขาฟาร์มเสร็จเขาไม่เขาไม่อยู่นี่นะ
เออเขาจะขึ้นมานี่
ใช่เขาจะขึ้นมาแถวนี้เพราะฉะนั้นถ้าฟาร์มตรงเนี้ยมัน มีสิทธิ์
ไม่มันคือมันต้องฟาร์มเร็วๆแล้วก็เบี่ยงมาเล่นตรงเนี้ยบางทีเขาอาจจะไม่เล่นตรงนี้ด้วย
งั้นเอาเอานี่ก็ได้อ่ะอ่ะนี่นี่
แล้วก็ป้อมป้อมเนินพี่
แล้วก็อ่าโซนนี้
อืม โซนนี้อันตรายแต่ตรงเนี้ยต้องฟาร์มได้ตรงเนี้ยฟาร์มได้
เช็คได้จริงๆเช็คได้นะตรงเนี้ย
ใช่ใช่
ดีกว่าตรงนี้ พอเช็คได้ตรงเนี้ยตรงคนเนี้ยวิว
เฮ้ย
ได้ไหม
อะไร
วิวได้ไหม
ใช่
ตรงเนี้ยวิวได้ไหม
ได้ได้
เพราะมันโซนอันตรายต้องใช้ดูแลตัวเองสูงส่วนน้องรอครบคนหนึ่งตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเมลลงนี่ก็ได้งั้นนะให้พวกกับน้องคุณ มาลงไอ้เนินเขา
อ่า แล้วมันไม่อยู่
ย้อนกลับไปทุ่งหญ้าเหรอ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า เอ็ม จี เขาลงนี่
ใช่ เอ็ม จี เขาลงนี้ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มี
เกมเรา
เจก็มีเจแซเจซ่าถ้าเขาไม่ลง
ว่าเราจะลงนี่นะผมอุตส่าห์ไปแซะว่าเราจะเล่นแถวนี้แล้ว
ไม่ เจแซเจแซเขาจะมีเล่นเหมือนนี้เหมือนกัน
กับทีมใหญ่ๆเลย
เจแซก็จะเล่นนี่เหมือนกันแต่ว่าไม่รู้อาจจะลงนี่ไม่ก็ลงเนี่ยพีจีก็จะมานี่เร็ว
คะแนนมาดีตรงนี้ประคับประคองอย่างเดียวเลยเฮ้ยวิวตื่นเต้นเฉย
ไม่ตื่นเต้นมือมันมือมันเย็นมากเลยพี่
จุดนี้น่าเล่นมาก
ตัวเอาอยู่นั่น
จุดนี้น่าเล่นมาก
ไม่แต่แต่เนี้ยผมว่ามันอาจจะลงไม่ได้เพราะว่าจะมีตี้หนึ่งอ่ะจะเล่นบนบ้านบ้านเนี้ยบ้านเออ
เบคอน เบคอนนิกกี้นิกกี้เลยบนหลังคา
เนี่ยจะมีเลยสอง
เล่นแถวนี้ใช่
สองอย่างมีหมดเลยตรงเนี้ยจะเล่น
นิกกี้เขาเล่นหลังคาแล้ว
นิกกี้เขาจะทีมเวคอนน่าจะเปลี่ยนการเล่นแล้ว จำวงนี้ไว้ให้ได้นะวงวงวงแรกถ้าเป็นวงอย่างเงี้ยแล้ววงสองถ้ากลางเหมือนกันวงต่อไปมันจะกลาง มันจะมีวงวงชุดเนี้ยที่มันจะกลางกลางอยู่ตลอด ปุนปุ๊กมานี่ปุน ปุนโซนนี้ แล้วปุนโซนนี้กับปุ๊กเนี่ย
ใช่เหมือนกันเหมือนเดิมอ่ะ
ตรงนี้นะ แล้วก็
อยู่เขาลงไหนพี่
ฟาร์มฟาร์มเสร็จมา มา
คุม
คุมตรงนี้ให้เพื่อนคนนึงก่อน
โอเค
เพราะว่าพี่ให้ให้วิวเนี่ยมามาตรงนี้ มาโซนอันตรายมาคุมไว้ให้วิวเผื่อวิวมันโดนหรือไม่ คนหนึงก็มาช่วยตรง
เราเหลืออะไรดูดิเมฆเล่นไม่ได้
คนนึงมาช่วยตรงรถขาวได้ให้คนนึงมาช่วยรถขาวได้
โอ้เมื่อเช้าอยู่ไง
คือถ้าสมมติมีคนลงทุ่งหญ้าจะเบี่ยง
มีสตินะถ้าถ้า
ถ้าเราถ้าเราเบี่ยงอ่ะคือเราจะ
ถ้าพักถ้าพักอยู่ไอ้วอลผลิตไว้เลย เพราะของมันมี
ได้เมื่อกี้ผลิตแต่วอลเลยตั้งแต่อยู่วีมานะ
ดี move เร็วไม่งั้นจะไม่งั้นอาจจะชนกับวง
ถ้าสมมติ
เดลต้านะพี่ยังดีที่ move เร็ว
ถ้าสมมติอ่ะมีมีคนลงทุ่งหญ้าเนี่ยเราจะเอายังไงจะเบี่ยงหรือจะเอา
เบี่ยง
เบี่ยงโอเค
เบี่ยงก่อนเพราะว่า
ถ้าสมมติมีคนเราเบี่ยงก่อนนะเบี่ยง
มันมันมันบวกไม่ได้เพราะว่าเราแยกกันเลย
โอเค
บวกไม่ได้เบี่ยงมาเบี่ยงมาหาเพื่อนเบี่ยงมาหาคนที่ไม่มี
ถ้าไม่มีของคือปล่อยเลยไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยไปเอากับเพื่อน
โอเคประมาณนี้ เอาเอาตามนี้ก่อนเดี๋ยวพี่ต้องดูเกมนี้ก่อนว่ามัน เขาเล่นเร็วเล่นยังไงกันหรือเปล่า
ใช่
เพราะเกม
แต่ว่าเราเราประคับประคองแต้มตัวเองนะเว้ยตอนนี้เราถือว่าได้อยู่ทั้งคิวแล้วก็ ทั้งอันดับ สามสิบแต้มตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
อะไรท่านวิว
ไว้ไว้โดนปาด
ฮะ
โดนยิงฟรีหนี
ไหวท่านพล
ไหวครับ
ไหวครับ พวกไหวไหม
ไหวดิมันโคตรมัน
ไปตายอะไรเมื่อกี้เนี่ย
มันฮะ
ไปตายอะไร
ตายไหน
เมื่อกี้เนี่ย
ใครตายผมยืนยิงอยู่คนเดียวนะ
ฮะ
ยิงยิงเบคอนอยู่นะ
ตายอะไร
ตายลงรถแล้วตายเนี่ยที่จริงอ่ะไม่ขึ้นรถก็ได้ปุ๊บวิ่งขึ้นไปนะน่าจะยิงได้อีกมันอยู่ใกล้มากเลย
มันมีตรงป้อมขวาเนี่ยแล้วก็ขึ้นชุบเพื่อนหนึ่งตัว
รักษามาตรฐานตรงนี้ไว้นะแล้วก็หาโอกาสสักโอกาสหนึ่งเอาที่หนึ่งที่ที่สองให้ได้
ที่หกได้กี่แต้ม
หกได้สิบแต้ม
จังวะ
กี้เป็นมันเข้าได้ยุมันติดที่ เอ็ม จี หลังวงอ่ะที่ยิงเลยยิงเมลมา
ใช่เห็นอยู่
เขาดักตรงไหนพี่
ฮะ
เขามาจากไหนวะ
เขาคิวเขาก็อยู่เล่นแทนเบคอนอ่ะตรงที่ยิงแท่นมาใช่ป่ะก็เจอดีเอ็กซ์นั่นแหละ แต่วงเกือบสวยเราน่าจะ นิดเดียว
เค จี จบที่เท่าไหร่
สิบเอ็ด
ใช่เหรอ
งั้นเราก็อยู่ที่สอง
เบคอนเมื่อกี้เขาออกไปทางซ้ายไปเข้า
ทางนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
วงกัน
ทางนี้ปุ๊บมานี้เลย
ใช่ใช่เขาเขาจะมาไวมาก
นี่ถ้าถ้าเบคอนถ้ามีบูมเขาก็จะมานี่เลยมาตรงเนินนี่เลยเนี่ยวิ่งล็อกตรงนี้เลยอย่างเงี้ยเลย ถ้ามีโอกาสถ้าเราอยู่นี่เรา
เราเราไปดัก แอล สาม
ไม่ไม่ต้องดักสามเนี่ยดักตรงนี้ก็ได้ตรงข้างๆนี้เลยดักตรงนี้เลยเนี่ย
แล้วเราเปิดพร้อมกันได้ยุคเปิดนอก
สองตีเลยจะมาทางทางนั้นสองตีนะ
ใช่ตีคาราเมลแล้วก็ตีเบคอน
ได้ดักดัก แอล สาม ไม่ดีกว่า
ถ้าดัก แอล สาม
ใช่ตีคาราเมลมาดักถ้าถ้ามาชิดปุ๊บมัน
แอล สาม เล่นยาก
ถ้าเองเล่น แอล สาม ไม่ถ้าไม่เล่นก็ไปเล่นป้อม ดักป้อม ชัวร์ไหมดักป้อมสองแล้วก็เล่นอย่างนี้สองเลยทางนั้นป้อม
รอรอกดให้กัน
ป้อมเนี่ยจุดยุทธศาสตร์นะป้อมเนี่ย
ใช่
ถ้าขึ้นได้
ป้อมเนี่ยต้องอยู่
แต่เราต้องไวนะถ้าจะขึ้นแต่ต้องไวนะ
ประเด็นอ่ะอีกคนหนึ่งอ่ะสมมติเราเล่นอย่างนี้สองคนเหรอถ้าอีกคนหนึ่งเล่นไหนวะ
อะไรเล่นตรงไหนสองคน
เนี่ยดักเนี่ยสองคน
แล้วก็ป้อมไหมป้อมทีละคนเหมือนเดิมแต่เราเล่น
ถ้ามีอัพวงรอคนรออัพคือไปลอยนะไม่ต้องร้อยถึงเวลาแล้วอัพปุ๊บลบ move เพราะว่า move move ช้าไม่แต่เสี้ยววินาทีก็ โดนเลยนะ <coughs> พยายามทิ้งอ่ะต้นเกมอ่ะทิ้งให้วอใครมีสองลูกทิ้งทิ้งให้คนให้ให้เมลให้เมลให้เมลเลยทิ้งไปคนลูกเลย ระหว่างฟาร์มมันจะได้แบบ ทิ้งก็ mark ไว้ให้เมลวิ่งไปเก็บเอา ถ้ามีโอกาสแจมได้แจมนะวิว อย่าไปกลัวมีปืนเหมือนกัน ปุ๊บอ้าวกินเหล้าขาวหน่อยเฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ยเหล้าขาว
นี่อันนี้อยู่นี่อันนี้น้ำ
อ๋อ
ใช่เหล้าขาวอยู่ตรงนี้
โอ้ แล้วเกมหน้านี่ต้องก๊อตนะ นะ
ไม่มีไม่มีนั่นไอ้หรอพี่ไม่มีของดีมาตั้งเหรอ
ของดีเหรอ ของดีใช่ไหม
ลืมได้ไงอ่ะ
ใครอยากเป็น เอ็ม วี พี
มาผมเองผมเอง
ปุ๊กอยากเป็น เอ็ม วี พี ใช่ไหม วายซะ วางไว้อย่าล้มให้ล้มนะวางตรงนู้นก็ได้
เนี่ย
ถ้าล้มเท่ากับมึงน็อกดาวน์นะปุ๊ก
โอ้ยากยาก
เอาพิงกำแพงเลย เออ
ยิง
เอียงอ่ะพิงเอียงอ่ะเออของดี
ยิงก็ไม่ถูกทางละ
โอ้ คนที่มีอันนี้อยู่นะบอกเลยนะ ขั้นต่ำมาสี่คิว หกเกมรวมกันสี่คิว สัมภาษณ์หน่อยครับนั่นคุณ โอ้โห แชมป์เอ้ยเมื่อกี้เกมเท่าไหร่เกมสี่ใช่ป่ะ เอ็ม วี พี อีกแล้ว
มันฟุกครับมันฟุก
ฟุกด้วยเออทำตัว
เออเกมสามไปแล้ว
เกมสามเหรอ
เกมสามสองเกมแล้วแหละ
yes กี่คิวเมื่อกี้เนี่ย กี่คิว
damage damage เยอะกว่าครับ
ฟุกกี่คิว
สามครับผม
สามคิวเหรอ
เก็บไปสามฮะ
อันปูนอ่ะ
คุณได้สี่ใช่ไหม
ใช่เหรอสวัสดีครับผมสวัสดีครับจำได้ไหม ผมผมทำได้โอโจ โอโจโอโจโอโจเกมมิ่ง เฮ้ยมา ไอ เกมสุดท้ายแล้ว เกมสุดท้ายแล้วเอาเอาให้เต็มที่
อีกที่เชิญครับผม
มาหนึ่งสองสามสู้เว้ย